ใบไหนก็ได้ค่ะ เขียนได้เลยค่ะ เขียนได้ทุกใบค่ะ เดี๋ยวก็ไปร่วม
914 765 0 ดียู 3 3 มา
ครับเดี๋ยวอันหน้าทางนี้ก่อนครับผมมีใต้ก่อนล่อก่อน ครับครับ
พี่น้องนี้ครับ ทุกคนเพื่อนนอนตกร้านนอนเพื่อนลองต่อดีครับดีครับ
กำลังจะออกประมาณ6 โมงนะครับเพราะฉะนั้น เราในน้ำสายใยธานีรัตน์นะครับน้ำแข็งก็จะอยู่รอบงานนะครับอยู่ในลังอยู่แล้วนะครับสามารถเดินเซิร์ฟได้ด้วยตัวเองเลยครับ แล้วก็มีหมูสเต็กอยู่ด้าน ซ้ายมือของผมนะครับแล้วก็มีโกปีนะครับส่วนห้องน้ำนะครับไม่ต้องกังวลครับจะอยู่ที่
ดีครับไปดีครับ
ลานจอดรถนะครับเป็นรถห้องน้ำของอบจ.นะครับแล้วก็มีไก่มุนนะครับเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงก็เดี๋ยวอาหารจะออกนะครับก็เชิญให้พี่น้องทักทาย
ได้เดี๋ยวมา
ญาติพี่น้องที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดกันนะครับด้วยความคิดถึงที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับพี่น้องครับก็ ตอนนี้ก็ โต๊ะเริ่มเต็มแล้วนะครับโต๊ะเริ่มเต็มแล้วก็โม่ทีมงานสายใยนะครับแต่ละฐานแต่ละจุดนะครับก็เดินตักทายมากำนั้นมา เสื้ออยู่ไหนครับ เป็น ครับใครต้องการเสื้อนะครับเสื้อใส่สวยๆล่อๆเหมือนกับผมที่ว่าใส่อยู่นะครับก็อยู่ที่เต้นแล้วนะครับดีแป๋วเลยครับคนแรกนะครับได้ราคาพิเศษชุดนะครับก็คือ250ส่วนคนต่อไปก็ ครับเดี๋ยวเราหนังครบ8 คนแล้วนะครับเดี๋ยวอาหารก็จะออกเลยนะครับตอนนี้ก็ใกล้ เวลาที่จะเปิดงานแล้วนะครับ
มีแต่เบอร์ M ใช่ไหม M อย่างเดียว M กับ S ไปเลยนะ
สักนิดไหม เลขต่างๆที่
นี่นะผมมันเอ็ม
ฮะ